อะไร ฮะ อะไรให้ถ่ายให้อะไรจะไม่พูดไม่จาเลย
เอาก็มาสัมผัสเนาะ
เออ สัมภาษณ์อะไร นี่ไปเอาเสียมมาขุดเดียวนี่ขุดดินออกนี่ให้มันปิดได้นี่ นี่
เอาหานี่บ่เห็นว่ะ
ฮะ
บ่สมัยแท่งนี่
แท้แค่ยัง ให้บุญดึงบ่
บ่ ต่ำลงอีก
อย่ามันนอนบ่
ไม่ไพ่
คุณนอนไหนนอนตรงนู้นเหรอ
บ่ ไพ่อันตัวนี้มันนี่เนาะหมุนตัวนี้นะมันจะมันหัวตับหัวโน
โอ้
วันนี้มาเจออะไรเนี่ยโอ้วันนี้มาเจออะไรครับเนี่ย น้องอะไรก่อนน้องลืมแล้ว
นี่
โมมี่
นี่จ๋านี่กอดนะนี่
โมมี่มานี่เร็วมาหา
เออ
นี่กอดพี่หน่อย
เพิ่มพูน
ฮักเสือสู้เลยพี่อันนี้
เพิ่มพูนมาหานี่เลยเด้อ
เอียงเนาะ อืม
หาพี่โมเมกันเลย
เดี๋ยวพูดยาน
แข็งแรงมากเลย
โอ้ยแข็งแรงแล้ว
ไม่รู้มันออกกำลังกายแข็งแรงด้วยคุณ
จึงเพลาะใช่ไหม
ฮะ
จึงเพลาะจึงทุน
ไปแล้วไปแล้ว
มองจะเพื่อตุนหัวพี่ตัวพี่หรือ
นี่แหละ ได้บักบุญนะ
ตุนหัวน่ะ3-4 เดือน
ทุนหัวใดตัวใด
ง่ายเลยเนี่ย ตัวที่ไกลๆนายกเด
ซากุระนะ
เออซากุระ
เอา โอ้บ่ได้ไปทาย
นี่วัน
ออกแนวตะบุแล้วคือ
จักเทื่อเลย
นั้นโมเม เดินมาด้วยกันนะ
อืม
นิ่งๆมากเลย
อืม
เด็กเป็นช้างที่รักเด็กเลยฮะ
เนี่ยเป็นช้างที่รักเด็ก
อืม
รักเด็กอ้อนเด็ก
ข้างบนนี่รักไงรักสาว
ไม่กอดหน่อยกอดพี่ควานหน่อยนี่กอดไม่กอด กอดกอดไม่กอดมวย
ก่อนได้ก่อนไหม
กอดไหมกอดเป็นไหม
จะขี่ไปใส่หน่อย ฮะ
ฮะ
จะขี่ไปใส่
มาจากน้องจ้อยมาเรียนกับแม่
โอ้
เอากล้วยไปให้แม่มัน
เพิ่ม มาหาพี่ก่อนเร็ว
แท่งกันนะเขามันแท่งกันนั่น
ฮะ
ช่างสีดอนั่น
เออ
โอ้แท่งเกี่ยวกันนั่น
ขนาดคือหักไหม
ตัดสองขา
เหรอ
ไม่เคยหักเกิดมาเขาไม่เคย
เอาชายเพิ่มเป็นไร โอ้ไปเข้าไปหาชายเพิ่มก่อนมาหาพี่ก่อนเอาทักพี่ก่อนแล้วทักพี่แล้ว
ย่านย่าน
พยายาม
เดี๋ยวพาไป
ย่านย่าน
เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในครับ
เอ
เราต้องพยายามเลย
อย่านย่านอยู่พี่น้อง ย่านอยู่
มาเนี่ย
อืม
กันไม่ใจหรอก ไอ้กับเคยอาการหรอกเนาะ กวงมองก็มาเลย ไม่ไอ้ล่ะ ไม่ไอ้กวงมองก็มาเลย
10 กว่าปีแล้ว มี15-16 ปีแล้วเนี่ย
ที่ใส่ได้
โอ้ย
มาชายเพิ่มไม่ต้องมาสนใจพ่อเขาหรอก แค่ไอ้ผมถ่ายคลิปให้หน่อยแต่ชั่วโมงอีกไง
มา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 นี่มา
ถ่ายคลิปส่งเดี๋ยวถ่ายคลิปส่งก่อนส่งผู้ไหนส่งผู้ละส่งเมียเมียบังคับ เมียบังคับไปถ่ายเมียเฝ้าลูกอยู่
น้องเพิ่มพูน
เออ
ไหนถึงวะ
มาเลย
เมียเฝ้าลูกอยู่พี่น้องเอ้ย
เออเห็นไหม
เมียเฝ้าลูกอยู่
ชายเพิ่มกลัวครับชายเพิ่มกลัว
ลูกบ่สบายไม่ไข้เลือดออก อย่างนี้ต้องให้พระเหตุตุ๋ยมาดูแล้วอย่างเงี้ยน่ะ ให้พระเหตุตุ๋ยมาดู
วันนี้เขาไม่อยู่หรอกวันนี้เขาวันพระ
วันนี้เขาไปไหน
วันพระเขาไปทำบุญ
อ๋อไปทำบุญ มันพระก็ไปทำบุญ อ๋อเป็นอย่างนั้นไปอีก แล้วคุณทำบุญไหม คุณ
ไปเนี่ยเขาทำพิธีเสร็จเนี่ย
โอ้
คุณ
ไปดูเมื่อวานไปเอามา งานไปเอาบ่
อย่างอีหยัง
ไปดูเมื่อวานเลย
โมโหเลย
ไปดูมา
คุณทำบุญที่ไหน ทำบุญที่ไหนคุณอ่ะ
ไปทำบุญที่วัดเนี่ย
อ๋อทำบุญที่วัด วัดไหน
วัดหนองมัน
โอ้พี่ข่อยเอา พี่ข่อยนี่เอานะคนจะลงคลิปดูนะครับ มายมดูนะนี่ โอ้สิแหละพี่น้องเลยควานสั่ง ขันเมียเป็นปุ๊บ ผัวนี่สิบ่ค่อยเฮ็ดดอก ครับผมเห็นหลายคนละ อย่างเช่นอุ้มบุญอย่างเงี้ย เมียกับเฮ็ดผัวกับจังซี่แหละ สไตล์เดียวกัน ถ้าเป็น อะไรอีก เนี่ยเขาจะให้เมียทำปีใหม่ปีใหม่เมียก็เป็นคนทำนะผัวกันนี่แหละจังซี่แหละ <laughs> เป็นคนดำเนินรายการ
มันเป็นเร็วชมพูไปเช็ดดำเนินงานคุณ
อะไร
อัพโหลด
ฮะ อัพโหลด
เดี๋ยวส่งไปคุณได้นี่
โอ้คุณส่งเป็นเหรอ
ตายแล้ว
ฮะ คุณส่งเป็นเหรอ
พอเจ็ดที่ไปนี่
ฮะ
พอเจ็ดที่ไป
ไม่ผมถามว่าคุณส่งเป็นเหรอ
ไม่เป็นผมไม่ทำ
<laughs>
ถ้าคือเขาถ้า
แล้วใครจะทำให้อ่ะ
ชมพู่เขาทำ
จะพูดได้ไงโทรศัพท์อยู่นี่
เขาอัพโหลดคุณเลยนิ่งคุณ
แล้วใครอัพโหลดให้คุณ
ว่าอะไรเสือไปไหน
อ๋อเสียให้
คู่โซ่
เขาจ่ายคุณจ่ายค่าถ่ายผมหรือยัง มีทิปไหม ขอเงินหน่อยแล้ว20 บาทหน่อยแล้ว
ได้เลย เดี๋ยวให้เรียบร้อยสองขวด
สมัยแต่ก่อนขอเงินง่ายๆขอ20 บาทให้100นะสมัยแต่ก่อนพอได้เมียมาขอ20 บาทให้เท่าไหร่ ฮะ ตั้งแต่ได้เมียมาขอ20 บาทให้เท่าไหร่
เอาไปเลย
เอาละ ขอ20 บาทแต่ก่อนนะฮะเวลา ผมไปซื้อ ปิ้งกรอบปิ้งไก่ อยู่พัทยานะ
กลัวอะไรกลัวอะไร
ฮะน้าหำก็เป็นพ่อคนหนึ่งครับเบิกเงิน นะครับขอเงินแน่นะแกก็จะให้มา100นะครับ ผมก็จะไปซื้อปิ้งไก่กับเจ้าเสือ ครับคนละ40 บาทเดี๋ยว20 บาทก็จะซื้อน้ำกิน เนี่ยซื้อน้ำเข้าวัดกิน
กลัวรถอ่ะ
พอเขาแต่งงานมีครอบครัวก็เป็นเรื่องปกตินะฮะพอแต่งงานมีครอบครัวแล้วก็ต้อง สร้างเนื้อสร้างตัวเนาะนึกถึงครอบครัว นะครับ ตั้งแต่นั้นมาพี่น้อง ขอ20 บาทนี่ ต้องขออยู่ประมาณ2 มื้อสิ <laughs> ต้องไงเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แนมซ้ายแนมขวาก็ได้แต่สิขอเงินน่ะแต่ก่อนมันเป็นเงินวอนเงินดอนนะ นะครับขอเงินในดอนหนึ่งโอ้หันซ้ายหันขวา ทราบสิให้ได้ โอ้ นี่แม่ง20 บาทว่าได้เดียวดูนี่ค่าไทยอยู่นี่
ไหนไม่หาหรอก
เพิ่มเองจัดการพ่อหน่อยดิ
เอาไปเลย20 ดอลลาร์
ขอเงินไม่ให้เลยนี่ เธอดูไอ้เพิ่ม
เพิ่มกลัวว่ะกลัวรถว่ะคันนี้มันกลัวว่ะ
แก๊งใหญ่แก๊งใหญ่ ฝั่งนี้แก๊งใหญ่นะ ฝั่งนั้นมีโมเมมี ชื่นใจมี กะละมัง มาหาน้อง อยากมาหาน้อง สร้างมูนี่นะฮะปล่อยใช้น้ำกันนี่มักกันขนาดนี้เนาะแล่น้ำกันตลอด
เริ่มชอบโมเมแล้ว
ยกเว้นเจ๊ไพบูลย์ ฮะ เราเจ๊บุญมาปล่อยบ้างอะ
ไหน
เจ๊ไพบูลย์อะ
ไม่มั่นใจหรอก
ไม่มั่นใจ
เมื่อวานจะไปน้ำเขาด้วยนี่
ไปน้องเขาใส่
เมื่อวานนี่จะไปน้ำเขาไปกับไพบูลย์
เขาย่างอะเขาย่างอะ
อ๋อไพบูลย์เดินเข้ามาปุ๊บอาบน้ำเสร็จปุ๊บมันจะ ไปหาไพบูลย์
ไม่ใช่ เฮ้ยจกกันแล้วพี่น้อง มากันแห้งจกกันแล้ว ตัวน้อยยังลุงดอก จกกันแล้วจกกันแล้ว โอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่องพลายบัวบานช่อง Elephant Thailand ด้วยนะฮะ1ไลค์1แชร์1คอมเมนต์ คือ1กำลังใจครับผม โอ้โมเมน ส่องเขาตัวนี้ ส่องเพิ่มพูน เพิ่มพูน Channel ตอนนี้มีพระเอกคือ
เพิ่มพูน เพิ่มพูน Channel
ป๋าหำ ป๋าหำผู้ขอเงินไม่ได้เลย
ช่วงนี้ไม่มีอะไรให้ขอแล้วหมดแล้ว